การทดลองที่ เจ็ด การทดสอบระบบควบคุมวงรอบปิดด้วยตัวควบคุม P วัตถุประสงค์นะครับเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยเข้าใจถึงคุณลักษณะ การทำงานของระบบวงรอบปิด แล้วก็เพื่อให้นักศึกษาทราบถึงคุณสมบัติของตัวควบคุม P เมื่อนำมาใช้ในระบบวงรอบปิด นะครับอันนี้ก็คือเป็น concept ของมันนะเป็น เป็นวัตถุประสงค์ ทีนี้ในการทดลองนะครับในการทดลองที่เจ็ดวันนี้ นะครับเรายังคงใช้เครื่องไม้เครื่องมือเหมือนเดิมนะครับเหมือนแลบที่หกนะ นั่นคือ ที่ตัวกำเนิดสัญญาณหรือที่เราเรียกว่าตัว function gen นะครับ ก็ยังคง ปรับความถี่ไว้ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย เฮิรตซ์นะครับแล้วก็แรงดันที่ป้อนเข้า นะครับให้กับกล่อง นะเพื่อทำงานเนี่ยที่สองโวลต์ นะครับ แล้วก็มีการใส่ offset ในเชิงบวกในทางบวกนะครับ อันนี้ก็เป็น ออสเอ่อเป็นตัว function gen นะครับที่ปรับไว้แล้วนะครับ ทีนี้ มาที่ กล่องการทดลองนะครับ นะครับวันนี้ก็เป็น เป็นกล่อง ยู ห้า นะครับ Closed Loop Control System นะครับ with P Controller นะครับ ก็สังเกตดูนะครับว่า พานของมันนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ เราจะมีการปรับค่า เค พี ไปนะครับในผลการทดลองก็คือเริ่มตั้งแต่ศูนย์นะครับเนี่ยศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ สี่จุดห้า เท่านั้นนะครับปรับที่นี่ ทีนี้ในการวัดนะครับวัดเทียบเนี่ยนะครับมันวัดที่หลายจุดนะครับ อันนี้ก็คือจุดที่เราจะวัดนะครับ scope channel ที่สองนะครับ channel หนึ่ง ที่ออสซิลโลสโคปนะครับ channel หนึ่งเราก็ จับไว้ที่ input นะครับหรือว่า V เขาใช้เป็น V reference นะครับเนี่ย เสร็จแล้วเราปรับค่า เค พี ไปนะครับแล้วเราจะวัดที่ นะครับออกจากจุดนี้นะครับ หรือว่าเขาเรียกจุดที่ที่มันมันย้อนกลับมันป้อนกลับหรือว่าในนี้เขาใช้เป็น อี ที นะครับ แล้วก็ จุดที่ออกจาก P controller หรือว่า ยู ที นะครับแล้วสุดท้ายก็คือเป็น V out นะ วี โอ นะครับเช่นเดียวกัน ถ้าจะให้มันเห็นภาพดีๆเนี่ยมันต้องควรใช้ scope นะครับ สี่ channel นะครับ จับ สี่ จุด แต่เช่นเดียวกันตอนนี้เราใช้ scope นะครับ ตัวเดิมนะสอง channel นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเวลาที่ทดลองให้ พวกเรานะครับ ผลที่ที่ได้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นการเทียบระหว่าง V in นะครับ V in กับจุดที่เราวัดเทียบนะครับ V in หรือว่า V reference เนี่ย เช่น วัด V reference กับ อี ที เงี้ยนะครับ ตัวนี้ หรือว่า V reference กับ ยู ที หรือว่า V reference กับ ยู เอา ยู โอ นะครับ ทีนี้ถ้าอยากได้รูปร่างทั้งหมดนะครับ เอามารวมกันมันต้องเอาทั้งทั้งทั้งสี่รูปเนี่ย เอามาเขียนรวมกันนะครับ มันถึงจะเห็นภาพนะครับ ทั้งสี่จุดพร้อมๆกันนะครับ นะนี่ก็เป็นลักษณะการทดลองนะครับ ทีนี้เริ่มต้นการทดลองนะครับ เอ่อเรา ปรับ ปรับค่าก่อนทดลองก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้ เค พี ก็เป็นศูนย์นะครับ เราก็เอา channel ที่ channel หนึ่งของ scope เนี่ยนะครับ วัดที่ V reference ส่วน channel สองนะครับ ตอนนี้ เอามาอยู่ที่ ที่ V in ก่อนแล้วกัน V reference ก่อนแล้วกัน เพื่อเราจะได้ปรับ scope set scope นะครับ ให้ ให้พร้อมนะฮะก่อนการทดลองนะครับ ทีนี้มาดูที่ oscilloscope นะครับ ตอนนี้ ไอตัว function gen เมื่อกี้ที่เราดูกันเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ เราป้อนความถี่เข้ามาก็คือ สองพันห้าร้อย เฮิรตซ์ สอง โวลต์นะครับ ทีนี้ สอง โวลต์นะครับ เอ่อถ้าเราดูที่ที่ที่หน้าจอเนี่ย ค่ามันอาจจะ เกินนะครับ ขาดเดี๋ยวลองปรับให้ใหม่นะครับ สอง โวลต์ ตอนนี้มัน สองจุดเก้า เกือบ สาม โวลต์เข้าไปแล้ว เนี่ยนะครับ เดี๋ยวขอ set scope ใหม่แล้วกัน นะครับ งั้นวิธีการเซตก็เริ่มต้นที่ auto reset เนี่ยนะครับ นะนี่ก็ ก็ดูที่ oscilloscope นะครับ ตอนนี้แรงดันมัน มัน มันเยอะนะ สองจุดเจ็ด นะครับ โวลต์ peak to peak ขออีกทีหนึ่ง สองจุดหก ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ offset นะครับ งั้นปรับให้ได้สองโวลต์แล้วกัน อันนี้สองโวลต์เอางี้แล้วกันนะ นะครับนี่ปรับ ปรับสองโวลต์นะ สองจุดศูนย์เจ็ด นะครับ แต่นี้ก่อนการทดลองนะครับมันต้องใส่เขาเรียกอะไร offset ทางบวกก็เราต้องมากด นะครับ ที่ปุ่มนี้กด on ขึ้นไปนะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ offset นะครับ กด on ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้มันมีปัญหาที่ ที่ตัวกำเนิดสัญญาณแน่ๆเลย ที่แรงดันปรับไปสองโวลต์ขึ้นไปสามโวลต์ เอ่อถ้าเราดูที่หน้าจอ scope นะครับจะเห็นว่า channel หนึ่ง channel สองเนี่ยมันตั้งไว้ที่หนึ่งโวลต์ เนี่ยหนึ่งโวลต์ แต่ว่าผลลัพธ์ที่มันอ่านมาได้เนี่ย สองจุดเก้า นะครับ เอ่อ คาดว่านะครับคาดว่า ถ้าเราดูที่สัญญาณ square wave ที่มาเนี่ยนะครับปกติมันจะมีเขาเรียกมีสัญญาณรบกวนออกมาเนี่ยแหลมๆเนี่ย คิดว่า scope เนี่ยมันคงอ่านอ่านค่านี้เข้าไปด้วย นะครับก็คือมันอ่านค่าบนเนี่ยเนี่ยถ้าดูเนี่ยไปจุดห้าจุดห้าก็ประมาณสามโวลต์ นะครับค่ามันก็เลยไม่เป็นไม่เป็นจริงนะครับ เพราะนั้น ตอน เอาผลไปใช้นะครับก็เราดูที่นี่เป็นหลักแล้วกันนะดูที่หนึ่งโวลต์หนึ่งโวลต์เนี่ยแล้วก็ดูที่ช่อง เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็คือสองโวลต์นะครับไอ้ค่าตัวนี้ก็ ก็ก็ไม่ไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้เพราะว่ามันนับที่ยอดแหลมตัวนี้แหลมล่างแหลมบนมันก็ได้ประมาณเกือบสามโวลต์ นะครับ ก็หลักๆเพราะว่าเราจะเอารูปภาพไปแล้วก็ไปเขียน เขียนค่าต่างๆเองนะครับ นะฮะอันนี้ก็โอเคนะครับเป็นที่เข้าใจนะฮะ เอ่อทีนี้จะทดลองภาพรวมๆให้ดูนะครับอย่างตอนนี้ก็คือ อันนี้ไม่ใส่นะครับกดใส่ offset ไปนะครับสัญญาณมันไม่นิ่ง ตอนนี้ก็คือจะ เอา สัญญาณนะครับเอา V in กับ V out กันแล้วกัน ดู V in V out นะครับ อันนี้คือทำให้ดูนะที่ที่ค่าเดียวแล้วกัน V V reference กับ V output นะครับ ตอนนี้ก็คือปรับ เค พี ที่ศูนย์ นะ ตอนนี้ใส่ offset เข้าไปนะครับทางบวกนะจะสังเกตนะครับว่า อันนี้ไม่ได้ขึ้น มันไม่ได้ไม่ได้ยกขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวขอ auto reset นะฮะ นะครับ อันนี้ก็เป็น channel หนึ่ง channel สองนะครับ แล้วใส่ offset นะครับ ให้เห็นว่าสัญญาณยกขึ้น เราก็เอา channel หนึ่งลงมาเทียบกับ channel สองนะครับ เอาหนึ่งกับสองมามาทาบกันนะครับ เอาหนึ่งสองทาบกัน แล้วทีนี้ เวลาที่เราจะพิจารณาดูนะครับ มันก็จะดูที่ ที่ครึ่ง cycle นะก็ลดเวลาลงนะครับ ให้ ให้ความยาวของของหน้าจอนะครับ มันอ่านได้ง่ายขึ้นแล้วทีนี้เราก็ปรับ มันไม่นิ่งนะมันไม่ ถ้ามันไม่นิ่งนี้ต้อง auto reset ใหม่ ขออีกทีนะครับ ตอนนี้ auto reset ในขณะที่มันใส่ offset อยู่นะครับ เนี่ยลองงี้แล้วกันนะ ปรับยากหน่อย auto reset นะครับ ที่ใส่ offset อยู่นะครับ แล้วก็เอา channel ที่หนึ่ง ลงมาเทียบกับ channel สองนะครับ ที่จริง ยก ยก channel สองให้มันสูงขึ้นมาหน่อยนะเพื่อจะได้อ่านง่ายๆมัน นะครับแล้วทีนี้ก็ลดเวลาลง นะ แล้วเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าอย่างนี้เราที่มันมันมีผลอะไรข้างหลังหลังอ่านไม่ได้นะครับ ดูรูปไม่ได้ก็ ปรับจุดนะครับ ปรับจุดนี้นะครับ เลื่อนเลื่อนมาทางซ้าย เลื่อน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  นะครับ เพราะฉะนั้นในการทดลองนะครับของเราเนี่ยนะ หน้าตามก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ใช้ดูนะนี่ก็คือปรับที่ เค พี ศูนย์ วัดระหว่าง V reference กับ วี โอ ทีนี้ถ้าจะเทียบ V reference กับ E นะจุด E เนี่ย ก็เช่นเดียวกันเวลาที่ เราไปคำนวณอะไรต่างๆก็ใช้แค่ครึ่ง cycle นะครับ ก็คือแค่ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปดูมัน นะเริ่มจากจุดนี้ นะครับ อันนี้ก็คือ V reference กับ ยู ที ใช่ป่ะ อันนี้ก็ วี โอ นะครับ ถ้าให้ดีนะครับ ตอนนี้ก็คือปรับ channel สองเนี่ย ให้เป็นหนึ่งโวลต์นะครับ เพราะเดี๋ยวเวลาปรับค่า เค พี สูงๆเนี่ย ตัว output เนี่ยมันจะมันจะสูงเกิน input เดี๋ยวล้นหน้าจออ่านค่าไม่ได้นะครับ ก็ลดมาเป็นหนึ่งโวลต์แล้วกัน นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ตอนนี้ให้ดูนะครับ ถ้าสมมติเรากระทำการปรับค่า เค พี ไปตามการทดลอง อันนี้ดูระหว่าง V reference กับ V out นะฮะ ปรับไปที่หนึ่ง อันนี้คือหนึ่งนะครับ ผลตอบสนองอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบ under damp ใช่ป่ะเพราะว่า มันมี overshoot อยู่นิดๆเห็นป่ะ under damp ปรับไปสองนะครับ นะครับก็เช่นเดียวกันเป็น under damp เช่นเดียวกัน นะแล้วก็ output จะโดน ขยายสัญญาณหรือยกให้สูงขึ้น แล้วก็ปรับไปที่สาม นะครับ ก็เป็น under damp เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ามีการแกว่งแล้วนะครับ แล้วก็ปรับไปที่สี่นะครับ เช่นเดียวกันนะครับก็มี เป็น under damp แล้วก็มีการแกว่งไกวเยอะขึ้น แล้วปรับไปที่ สี่จุดห้า นะครับ นั่นนี่ นั่นนี่ก็คือจะเห็นว่าวิธีวิธีการนะครับ ดูผลตอบสนอง เค พี ศูนย์ไล่ไปเรื่อย สี่ สี่จุดห้า ตามการทดลอง ถ้าเพิ่มอีกนะไม่ได้แล้วตอนนี้มันเป็น oscillate แล้ว นะครับอะไรไม่ได้แล้วก็คือนั้นจะ ดูผลได้ที่ประมาณที่ สี่จุดห้า เพราะฉะนั้นการทดลองก็คือจะจะทดลองที่ค่า เค พี ที่ สี่จุดห้า นะครับ นะถ้าสมมติว่าเราเอาไปเทียบเช่นที่ค่าสุดท้ายเนี่ยนะครับเทียบระหว่าง V reference กับ E เห็นไหม นะครับอันนี้ วัดที่ E V reference กับ E แล้วก็ V reference กับ ยู ที แล้วก็ออกมาจาก P controller นะครับ ล้นหน้าจอนะฮะ ถ้าอย่างนี้ถ้าจะให้อ่านได้ต้องลดโวลต์ชั้นสองเพิ่ม เป็นสองโวลต์ นะครับ อย่างเงี้ยพอได้อยู่ แล้วก็ ถ้าถ้าทำเป็นสองโวลต์นะครับมัน เวลาที่เราอ่านเทียบค่าสุดท้ายมันก็จะ อ่านอ่านไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะครับ เพราะนั้นก็ ก็ตั้งไว้ที่หนึ่งโวลต์นะหนึ่งโวลต์ทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับ แล้วก็เดี๋ยว save หน้าจอได้ไงก็ ก็ไปว่ากันเพราะว่าเวลาที่เรา คำนวณค่านะครับก็เอาแค่ V reference กับ วี โอ นะ รูปนี้มาคำนวณ นะครับตามทฤษฎีที่เรียนใน lab ที่หนึ่งแล้วก็ lab ที่สองนะครับ นะนี่ก็เป็นลักษณะของการทดลองนะครับ P controller ในระบบวงรอบ ปิดนะฮะวงรอบปิดก็คือมันจะมีการ feedback control นะครับ แล้วก็ก็อันนี้ก็เป็นเป็นลักษณะของการทดลองนะครับ ปรับค่า เค พี ไป นะครับ โอเคนะครับการทดลองนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะทำการทดลองแล้วก็เซฟหน้าจอไว้ นะครับแล้วก็เอาผลไปให้ นะครับ